ผมจะมาตีลูกส่งกลองชุดสี่แบบครับ โดยใช้ snare กับกระเดื่องเป็นองค์ประกอบครับ แบบที่หนึ่งเริ่มเลยนะครับ แบบที่สองครับ แบบที่สามครับ แบบที่สี่ครับ ลงครับ